ที่เขื่อนลำปาวนะคะทุกคน จัก 7 นาที ที่เขื่อนลำปาวค่ะทุกคน ค่ะ เบิ่ง นางนั่งกินค่ะพี่น้อง นางนั่งกิน
นั่งดีๆ แล้วก็ขาย เห็นแล้วขาย เขาออกเลย ที่นี่ก็ขายพอแห้งละ
นางนั่งกินนะคะ เห็นปะ
แม่มันบ่มีแสง
เอา มันคือเป็นจั่งซั้น โอ้ มันคือมืดแท้ แต่กล้องหน้าแหละ
บ่ กล้องหลังนี่ก็หา
บ่ ก็สิเห็นพร้อม เพราะว่าเฮาก็ต้องได้เห็น ต้องได้ใช้ค่ะ นี่ เบิ่ง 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 เบิ่งลูกสาวกับหลานสาวพี่น้อง ดูนะคะ นั่งกินค่ะพี่น้อง กินช้างบ่เหลือ กินเสือบ่อิ่มเลยค่ะ
ห่วง 10 ล้อ รถ 10 ล้อ รถไถ
นั่งกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ล้อรถไถล้อหลังเหมือนกัน
อันนั้นก็คือหลานสาวนะคะ หลานสาวกับลูกสาวค่ะพี่น้อง กินหลายค่ะพี่น้อง บ่เป็นตาเลี้ยงดอกค่ะ เลี้ยงบ่ไหว เบิ่งโลดพุ้นแนว
เพราะบ่มีผู้ใดเอาเนาะ
เลี้ยงบ่ไหว
จะปูรับเลี้ยง
เลี้ยงไม่ไหวนะคะทุกคน
เลี้ยงบ่มีผู้ใดเอา
ค่ะ วันนี้เฮาก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวอยู่เขื่อนลำปาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เขื่อนลำปาวนะคะทุกคน อันนี้ก็อ้ายข้อยค่ะพี่น้อง
อ้ายข้อยนี่เห็นบ่ กูบอกว่าอ้ายโทรมานะ เห็นบ่ แต่เรายังเอิ้นว่าอ้าย เห็นบ่ กูบอกมึงแล้ว เขาให้เอิ้นอ้าย
เขาให้เอิ้นอ้ายเนาะ
เออ อ้าย อ้าย
นี่แหละค่ะพี่น้อง ฝากช่องเล็กๆ น้อยๆ ด้วยนะคะ ฝากช่องกูระเบื่อด้วยนะคะ
ผู้ใดอ้าย ยังงงอยู่ผู้ใดอ้าย เอ้า อ้ายโทรมา ยังมีอ้ายผู้จักคน
เฮ้ย กับเอื้อยหัวแถวน้ำว่างนี่เนาะ
ค่ะ เด็กๆ เล่นน้ำนะคะทุกคน
บ่รู้เนาะ
เอาแล้วบ่รู้เนาะ
เล่นน้ำค่ะ
บ่ มันคือความกลมดีเลย
อยู่ที่เขื่อนค่ะ
เอา
แวะกินข้าวแป๊บเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แวะกินข้าวนะคะทุกคน แวะกินข้าวเนาะค่ะ
เออ จะเลยแล้วหัว เออ จะเลยแล้วหัว
กินข้าวอยู่ที่เขื่อนเนาะค่ะพี่น้อง มีปลาเผานะคะทุกคน ปลาเผาตำกุ้งสด ไปซื้อมะม่วงมากินไป จักบาทบักม่วงนะ บักม่วงจักบาท
เอาแม่จะกินตอนนี้ ก็กินเอาแม่ไป
อะไรนะ ว้าวว้าว ดูดูนะคะ ไปแล้ว ไปแล้วนะคะพี่น้องคะ บ่เห็นเนี่ยนะ เขาบ่เห็น เขาบ่เห็นนำเฮาหรอกคุณ ไปแล้วแพ้ว
พญานาค
บ่ลอยมันก็ยังลอยมันก็เลือดตาย
มุดน้ำแล้ว มุดน้ำไปแล้ว มุดน้ำไปแล้ว พุ้น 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 พุ้น
บอกคนนี่นะแม่
ไปไป อย่าไป อย่ามาใกล้เขา ไปแล้ว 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 คุณไปทางคุณบ่พอมาดอก ไปแล้ว มุดน้ำไปแล้ว เดี๋ยวไปแล้วเด้
พุ้น พุ้น
เขาว่า
ดีกับอินเดียซื่อ
แพ้วๆ เขาว่าจั่งซี้ล่ะ ลางเทื่อลางคนเขาว่า อวดดี เข้าไปในช่องเขาเจ้า <laughs> เข้าไปในช่องไลฟ์สดเขาเจ้า อวดดี <laughs> กูก็หัวขวัญเลยเนาะ กูก็เลยบ่เป็นหยัง เพราะว่าบางเทื่อกูก็อ่านนามสกุลเขาเจ้าบ่ออก ประมาณนี้นะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ค่ะ วิวก็กว้างขวางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิวกว้างขวางมากนะคะทุกคน ค่ะคุณ ภาพ อันนี้อยู่น้ำเนาะค่ะ
อีหยัง
น้ำเขื่อนนะคะทุกคน ออกจากนี่แล้วยานไป <laughs> ออกจากนี่บ่แม่นติ
บ่ ลอยมาแต่พุ่นนะ
ค่ะ
ว่าสิลอยมาแต่พุ่น
โป่งเลย โป่งเลย ว่าไก่หอดสูงแพง โป่งเลย
ถุงจักบาทแพ้ว อันถั่วดินนะ มาซิมนะ จักหมากนะ เอามาโซ่ดู
สิให้แกะให้บ่
บ่ สิแกะเอามา มันค่อย บ่ เอามา
เอามาคือ
เอาหยัง
นี่กินอะไรอ่ะ ถั่วดินนะคะ
ถั่วลิสง
ถั่วดิน ถั่วดิน
อันนี้มาแล้ว
นี่หยังมาแล้ว
นี่แหละเขาถามว่าถั่วดินเป็นแบบใด ตำกินได้บ่ เขาสิว่า
บ่แล้ว ต้มถั่วลิสงก็ตอบไปตัว เพราะว่ามันค่อยมีคำตอบหลายอย่างค่ะ
อันนี้แล้วก็ถั่วดินต้ม
แพ้วสองถุงแพ้ว
สองถุงเหรอ
เดี๋ยวสิจ่ายให้
สองถ้วยเอามา ที่ออก
จ่ายไผจ่ายมันเลย เดี๋ยวจ่ายโลด จ่ายก่อน เดี๋ยวสิจ่ายทีหลัง
เอาอันนั้นอีก กูสิเอาบ่
กูสิเอาหยัง
ทำไม
ตัวมัน
ค่ะ 20 บาทหนึ่งเอาน้ำเยอะไรจ้ะ
เอามาโชว์หน่อย
ตู้บนหัวให้เราได้คิด
บักม่วงค่ะพี่น้อง มะม่วงนะคะทุกคน
อยากคิดฮอดตอนปู่บอกสู่ฟังบ่ เออ ความคิดตอนที่ปู่บอก มันลอยมาในหัวแม่งตลอดนะ
ค่ะ บอก ลองเว้า แซ่บดีค่ะพี่น้อง บักม่วงแซ่บ๊วย ส้มๆ หวานๆ
เออ อย่างนั้น กูว่ายืนถ่าย
วิวข้างหลังมันงามดี
โอ้
เป็นถั่วต้มที่ถูกต้องที่สุด
ค่ะ ฝากช่องกูละเบื่อด้วยนะคะคน ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ
กูละ